สูมื้อนี้กูสิมามีเรื่องคาใจเล่าสู่ฟัง ลิ้น TikTok จังไดจึงได้เงิน ลิ้น Facebook จังไดจึงได้เงิน ลิ้น YouTube จังไดจึงได้เงิน เออ บางคนนะโอ้ย เป็น TikTok นี่ได้เงินได้ เป็น YouTube ได้เงินได้ กูถามแท้ ผู้ใดเฮ็ดเป็นแล้วมาสอนกูแน่เออ มาสอนกูแน่ บางคนเอาแต่ท่านได้แต่นี้ใจ ประเทศแรกตาย ต้องไปเปิดบัญชีอยู่ประเทศไทยคือเก่า ขึ้นเอาสู่ปัญญาสิเอาเงินอยู่ TikTok อยู่ Facebook อันอยู่อัน YouTube ของ LAOS เองไอ้ต้อยนี่ก็ยังบ่มีแล้ว ก็ยังบ่ได้แล้ว เออ ขึ้นไปขึ้นมาครับก็น้อยใจนะ คลิปเคิร์บกูบางเทื่อคลิปสี่ห้าแสนวิว เจ็ดแปดแสนวิวบ่ได้เงินจักกีบ เป็นอย่างคือบ่ใส่ใจในระบบออนไลน์อันนี้มันหลายกันเก่านี่เพราะแท้ เอาแม่ลองเฮ็ดดีๆลองอันลองจัดสรรกันดีๆแม่ กูว่า TikTok LAOS นี่คันได้เงินนี่ก็ว่าธรรมดาไอ้นี่กูนี่ก็ได้หลายร้อยหลายร้อยดอลลาร์แล้วก็บ่จักนี่คันกูอันได้ได้นี่นะ อันนี้ความว่าอันจะไล่ไฟใหม่ว่าซั่นดิ คุณมีบัญชีไทยไหมคะ เออ อีห้าไหนก็บัญชีไทยอีห้าไหนก็บัญชีไทยคือเอา สิเอาเงิน Facebook กับเงิน TikTok กับเงิน YouTube ยังได้ยังได้ไปเปิดบัญชีอยู่ไทยเอา เออ ยังได้ไปเปิดบัญชีอยู่ไทยเอา และอีห้าไหนบักห้าไหน มาเลยแท้เก่งแท้คือได้แท้ มานี่มาสอนกูนี่ มาสอนกูนี่โทรหากูนี่ กูจะทิมเบอร์ให้ และส่งมาให้กูส่งเบอร์แล้วจะทักมาหากู มาสอนกูนี่เอาเงินกูนี่ สอนกูแน่กูโนบแล้วนี่สอนกูแน่ให้จะไหนจะสิได้ TikTok Lao .com นี่ Facebook Lao .com นี่ YouTube Lao .com นี่ คือมันยุ่งมันยากแท้ กูว่าหลายคนนี่คือเหลือใจคือกูนี่ เพราะนั้นบางคนเน็ตไอดอลบางคนหรือใครก็ยาพวกเป็นอาจารย์ยังไงเมื่อนี้สมาสอนวิธีอันเอาเงินจาก TikTok สอนปุ๊บแค่แรก ขี้หมูขี้หมาบอกเขาเรื่องเก่ากูเบิ้งสิพ่อกูยังว่าเข้าใจ เป็นย้อนอย่างกูโง่แบบเออกูยังเข้าว่ากูโง่ บริจบไอที เออ ยุ่งยาก คำถามมืดดอกไอ้วุฒิจะได้อันจู้ยอดไล่จะหลายได้เงินหลายได้เงินหลายทุยกูนี่ได้ได้เงินอยู่ใส่ ได้เงินอยู่ใส่ ให้สิเบียดได้เงินฮะนะ คะแนนมันได้มันไม่ได้นะ เบื่อ ขนาด TikTok Facebook YouTube ยังได้เปิดบัญชีอยู่ไทย และบัญชีไทยก็เปิดยากยากอย่างนี้นะ ยากไรบัญชีไทยนะ อืม เมื่อย บอกรถบ่ได้ง่ายคือที่คิด เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยคือกัน พี่พี่ได้เงินจาก YouTube TikTok ไหมจากใน Facebook ไหมบ่ได้จ้าบอกรถนิสันบ่ได้จ้า สำนี้จบ